สวัสดีครับผมชุ่อศีกรุงอรุณสวัสดีนะครับ MGM เนี่ยผมดัดแปลงมาจาก MLM ในตลาดเนี่ยนะมันมีการขายสินค้าหลายๆอย่างก็ระบบหลายชั้นนะซึ่ง MGM เนี่ยนะกว่าจะคิดได้ใช้เวลา18ปีผมอยากจะทำ MGM ตั้งแต่ปีนะ35มันเริ่มทำได้เมื่อปี5-3ส่วนนึ่งก็มาจากเทคโนโลยีส่วนนึ่งก็มาจากแนวความคิดส่วนนึงมาจากอุเบกุบุคลากร ก็เลยระบบ MGM เกิดขึ้นทำให้คนที่เข้ามาส่วนระบบนี้เนี่ยนะนะมาศึกษาแล้วขายแค่ระยะแรกขายเพื่อรู้ว่าสินค้าเราประกันภัยมีอะไรบ้างนะราคาเท่าไหร่นะใช้เวลาในการขายเนี่ยไม่น่าเกินขึ้นปีเราก็จะรู้ตัวสินค้าเข้าแล้วนะเลราะาะนั้นต่อไปก็คือเข้าระบบ MGM มันคืออย่าขายชักชวนคนเข้ามาอยู่ในธุริจนี้นะประชาชนทั่วโลกเลยนะต้องการซื้อสินค้าที่ถูกกว่า และดีกว่าบรยการเยี่ยมระบบ MGM มเราทํามาเพื่อเพื่อานี้โดยเฉพาะเลยเราไม่เชื่อเลยว่าคนที่มีรถเนี่ยเขาไม่ซื้อประกันกับเราถ้าเราถูกกว่ายกตัวอย่างนะถ้าเกิดคุณเคยจ่ายเบีย้ยสอง0 0ื่นนะแล้วถ้ามาเข้าระบบ MGM คุณจ่ายเบีย้ยเหลือหมนะื่นเจ็ดลดไปตั้สิบงเปอร์เซ็นกับคุณไปจ่ายที่อืน่นยังเป็นสองหมื่อยู่ผมไม่เชื่อเลยว่าคุณไปจ่ายที่สองหมื่น คุณต้องมาจ่ายที่ผมที่1 7ืแล้วคุณก็จะทําการประชาสัมพันธ์บอกกับเพื่อนคุณญาติคุณ,คณให้มาเป็นสมาชิกของ MGM เพื่อมีส่วนลดในการซื้อประกันไปเราให้ข่าวบอกคุณหนะนึเปอร์เซ็นตเพิ่สูงสุดไม่เกินแเพราะ MGM เอ็มก็ทำเป็นธุรกิจได้โดยอักตโนมัติเลยนะเพราะฉะนั้นคนที่บอกนะบอกแล้วมีรายได,ได้ก็อยากจะบอกต่อต่อต่อ,ต,อต่อไประบบนี้สามารถที่จะ ดันให้ตัวเลขนะดีขึ้นมากขึ้นนะฮนะเพราะ,ะนั้น MGM มผมเปรียบเทียบนะฮะระหว่างส่วนในปันชีวิตกับส่วนในขายตรงนะครับนะบนะในอดีตต่างๆผมเคยอยู่ปันชีวิต <ắt> ผมไม่ชอบเลยต้องขายต้องหาตัวเลขถ้าไม่มีถูกตัดสัญญานะซึ่งเราก็ไม่ชอบขายแล้วนะปีหน้าต้องต่อายุถ้าไม่ต่อยุเนี่ยนะอัตราความยั่งยืนไม่เกิดก็ถูกตัดสัญญาอ่ะก็เลยเป็นปันชิตไม,ไม่ไม่ได้ อันนั้นผมไม่ชอบเพราะนั้นแล้วก็ในการขึ้นตําแหน่งขึ้นแล้วตัวเลขไม่ดีตําแหน่งก็ลดนี่คือธุรกิจของประกันชีวิต m t m เนี่ยนะเป็นธุรกิจที่ทำง่ายที่สุดเลยนะมีอยู่กฎเกณฑ์อยู่5ข้อนะชักชวนคนมาเป็นสมาชิกกันข้อหนึ่งข้อสองนะถึงขายได้แล้วไม่ต้องตามต่ออายุถึงเวลาลูกค้าก็ต่ออายุเองข้อสามนะขึ้นตําแหน่ง ขึ้นแล้วขึ้นเลยนะไม่มีการลดตําแหน่งไม่เหมือนธุรกิจตัวอื่นมนาะว่าจะเป็นขายตรงหรือประกรันยวิตําแหน่งขึ้นแล้วตัวเลขในเดือนต่อไปไม่ดีก็ต้องลดตําแหน่งด้วยข้อสี่กฎหมายบังคับใครที่มีรถต้องถูกกฎหมายบังคับว่าต้องซื้อประกันรถยนต์ถ้าไม่ซื้อตํารวจจับแล้วก็ปรับไม่เย่ไม่ย่ตัตูนะปรับสองหมืน่นปรับคนขับหนึ่งหมืน่นแล้วปรับเจ้าของรถอีกหนึ่งหมืน่นวิเศษสุดก็คือนะะถ้าคุณทำรถเอ็มจีเอ็มเนี่ยคุณมีสายงานเท่าไหร่ ปีหน้าคุณได้มากกว่านี้อยากจะบอกว่า m อ็มชีเนี่ยคุณกินคอมตลอดชาติเลยครับผมมีสมาชิกหลายๆคนเนี่ยที่ใช้เวลา18เดือน16เดือนมีรายได้เป็นแสนแต่มีท่านหนึ่งเนี่ยนะเขาพิ่งมาเล่าอยู่ใน y ยู u ูบนะขอจาก,กาที่ปิดเขามีรายได้เดือนหนึ่งแล้วกับผมเกิน5 0 0แสนแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำมาสองปีแล้วเพราะนั้นจะว่าเขากำลังหือว่าแฟนเขามีท้อง นะต้องใช้เวลา9เดือนเกิดมาพอเกิดมาเขาก็ยังเหอลูกเงาตอนนี้ลูกก็ปีเสร็จแล้วสองปีที่เขาไม่ได้มาทําธุรกิจเลยแต่องค์กรเขาใต้ล่างเป็นคนทําได้ได้เขาไม่ได้ลดเลยอะ่ะมีหน่วยงานอยู่หน่วยงานนึงเขาเขาเขียนว่าเหนื่อยสมปีแฮปปี้ชั่วโคตรนี่คือร m ป m อ็ที่ทําให้อยู่เพราะนั้นะหลายๆคนเนี่ยนะใช้เวลาสิบแปเดือนแล้วมีรายได้เป็นแสนละเพราะฉะนั้นเะอ็มี เป็นสิ่งที่วิเศษสุดผมยังเชื่อว่านะอยากจะบอกในประเทศไทยยังไม่มีใครทําได้๋ยวจะบอกว่าทั่วโลกก็ยังไม่มีใครทำตรงนี้ทําแค่18เดือนแล้วมีรายได้เป็นแสนแล้วก็มากกว่ามากกว่าถึงตอนนั้นคุณไม่ทําใต้ล่างคุณนะเขาทําหมดเลยครับนะอขอยกตัวอย่างที่วิจิตรีกทหนึง่งนะครับนะเขามีสายงานแค่ติดตัวแค่พันคนนะแตอออ่ออกไปใต้ล่างสองหมื่นกะว่าคนนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาเป็นทอบทำงานแล้วนะ เขาอยากไปเที่ยวไหนก็ไปแต่ใต้ล่างทํางานแตนเขาละเขารับผมเอยละ5้าแสนกว่าหลบ MGM เนี่ยเป็นโลบที่ดีมากเลยนะถ้าคุณอยากจะทํา m ็มเนี่ยคุณก็เข้ามาเรียนรู้กับเราสิครับมาสมัครเป็นสมาชิกกับเรานะมาผ่านกระบวนการอบรมความรู้เรื่อง first step next step ระบบออนไลน์สิ่งที่พิเศษสุดคือคุณต้องสอบบัตรในหน้าของคอพอให้ได้สมัครกับเรานะฮะเรามีสาขาอยู่ทั่วประเทศ3 6สาข,ขาปัจจุบันนี้ออกมา คุณไปดูจากเว็บของเราสีกุมโบเกอร์ c o t h ดอยู่ในช่องที่ติดต่อเราคุณอยู่ในจังหวัดไหนคุณติดต่อจังหวัดน,นั้นได้เลยหรือไม่งั้นโทรหาผมก็ได้นะครับนะผมชื่อสีกุง้งอรุณสวัสดีเบอร์โทรศัพท์ผม0897774986เบอร์ที่ออฟฟีศของผมเปนนะ,ะเป็นเบอร์ที่เบอร์เดียวรัดดันทุกวระเ,เลยเป็นไหนคุณโทรไปแล้วนะคุณอยู่จังหวัดไหนบอกว่าให้ช่วยโอนไปสาขาแต่ละสาขาได้เลย02867 3 8 8 8นะครับโอนสายไป mm hmm. สาขาเชียงใหม่หาดใหญ่พิษณุโลกลคนครสวรรค์นะฮะหรือทางอุบออุดรร้อยเอ็ดมุกดาหารได้หมดเลยครับตอนนี้มีอยู่3สุขกสาขาเอาไว้ดูแลประชาชนเราเชื่อแน่ว่าในอนาคตอันใกล้นี้ผมน่าจะเปิดได้ทั่วประเทศทุกจังหวัดที่เป็นตัวเมืองนะฮะทุกจังหวัดอยากจะมี MGM เข้าไปอยู่ในจังหวัดทาง่านนะครับเพราะนั้นธุรกิจนี้ไปได้สวยแน่เข้ามาเป็น ส่วนหนึ่งของโลกเอ m GM c สครับแล้วคุณจะมีรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องลงทุนผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ